สวัสดีค่ะ ฟาร์มคุณแม่เปล่งนะคะ วันนี้เราจะมาแยกต้นลูกบอนสีทศกัณฐ์ค่ะ ทศกัณฐ์ที่สวนของเรานะคะ ก็มีกันอยู่สองต้นค่ะ แล้วก็บอนสีทศกัณฐ์นะคะ เป็นบอนสีที่อยู่ในตับรามเกียรติ์หรือว่าตับ ตับยักษ์นะคะ ที่เป็นตับย่อยออกมาค่ะ เป็นบอนเก่าบอนโบราณนะคะ ลักษณะของเขาเนี่ยก็จะมีพื้นใบสีเขียวค่ะ มีผ้าขาวเขียวนะคะ แล้วก็ป้านสีชมพูส้มค่ะ ส่วนก้านเขาเนี่ยก็จะเป็นสีก้านบัวนะคะ มีจมูกสีแดง ใบจะรูปทรงนะคะ มีความคล้ายหนุมานค่ะ ดูสิคะ ใบเขาใหญ่มากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะได้ต้นลูกของเขากี่ต้นค่ะ แต่ว่าก่อนจะไปรับชมเนี่ย เพื่อนๆก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้กับช่อง Mama Peang Lan View ของเราค่ะ และอย่าลืมนะคะ ไปกดติดตามเพจฟาร์มคุณแม่เปล่งใน Facebook นะคะ ถ้าหากว่าเรามีบอนสีเราจะนำไปแบ่งปันกันที่นั่นค่ะ เดี๋ยวไปรับชมตอนแยกต้นลูกกันดีกว่าค่ะ อันดับแรกนะคะ ในการจะแยกต้นลูกเนี่ยเราต้องเอาดินออกค่ะ แต่ว่าเราจะไม่คว่ำกระถางนะคะ เพราะว่ากระถางของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะหนักเลยค่ะ ก็ค่อยๆเอามือนะคะโกยดินออกค่ะ ก็ต้องระมัดระวังรากเขานิดนึงนะคะ เพราะว่ารากเขาเนี่ยเยอะมากเลยค่ะ ก็ระวังรากขาดนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็เอาดินออกจนพอที่จะยกต้นขึ้นมาแล้วค่ะ แล้วก็ยกต้นขึ้นมาเลยนะคะ นี่ค่ะจะเห็นว่ารากเยอะมากนะคะ รากเยอะแบบนี้เนี่ยก็แสดงว่าดินเขาดีนะคะ สามารถไปดูสูตรดินได้นะคะ ในคลิปก่อนๆที่เราเคยทำไว้ค่ะ จากนั้นนะคะเราจะนำต้นบอนสีเนี่ยไปล้างน้ำค่ะ ก็จุ่มลงไปแบบนี้เลยนะคะ เพื่อทำการล้างรากให้สะอาดค่ะ ก็ล้างรากให้สะอาดจนเห็นทุกซอกทุกมุมเลยนะคะ ส่วนสาเหตุที่ว่าทำไมต้องล้างรากให้สะอาดเนี่ย เพราะว่าเราจะทำการแยกต้นลูกนะคะ เมื่อเราแยกต้นลูกออกมาเนี่ย เราต้องผ่าให้มีชิ้นหัวของเขาเนี่ยติดไปกับต้นลูกด้วยค่ะ เราจึงต้องมองเห็นให้หมดเลยนะคะว่าหัวมีความเสียหายไหม หรือว่ารากตรงไหนเนี่ยเน่าไหม หรือเป็นอะไรไหมนะคะ ตอนนี้ค่ะ ใช้มือคลำเศษดินจนออกให้เกือบหมดอย่างนี้นะคะ ก็ได้แบบนี้ค่ะ เห็นหัวเขาไหมคะ แล้วก็มีต้นลูกนะคะ ต่อไปเราจะทำการแยกต้นลูกค่ะ โดยการใช้มีดนะคะตัด หรือว่าสะกิดตรงชิ้นหัวของต้นลูกออกมาค่ะ ก็ทำแบบในคลิปวิดีโอได้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ เราก็จะได้ทั้งต้นลูกที่มีชิ้นหัวและรากติดมาด้วยค่ะ ส่วนต้นลูกต้นอื่นเนี่ยก็ทำแบบเดิมเลยค่ะ สะกิดให้มีชิ้นหัวและรากติดไปกับต้นลูกด้วยนะคะ วิธีนี้เนี่ยก็จะทำให้ต้นลูกแข็งแรงมากค่ะ ต้นนี้เราก็ได้ต้นลูกออกมาสองต้นค่ะ เหมือนเดิมค่ะ เราก็จะใช้ปูนแดงค่ะ ทาที่ชิ้นที่ผ่าออกมานะคะ นี่ก็เป็นหัวของต้นแม่นะคะ แล้วก็ทาลงไปเลยค่ะ และต้นลูกที่เราแยกออกมาเนี่ยก็ทาเช่นเดียวกันค่ะ จากนั้นนะคะทิ้งไว้ให้แห้งค่ะ การทาปูนแดงเนี่ยก็จะเป็นการช่วยป้องกันไม่ให้หัวเน่าและเป็นเชื้อรานะคะ นี่ก็เป็นดินที่เราได้ทำการผสมไว้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถไปดูสูตรดินของเราได้ในคลิปก่อนๆเลยค่ะ มีหลายสูตรให้เพื่อนๆเลือกใช้นะคะ ส่วนวันนี้นะคะเราใช้ดินดำหรือว่าดินร่วนค่ะ ผสมกับใบก้ามปูหมักนะคะ ใบก้ามปูก็ผ่านการหมักและตากแดดให้จนแห้งกรอบเลยค่ะ และมีขี้วัวและมูลไส้เดือนนะคะ ขี้วัวก็ไปผ่านการหมักมาก่อนอีกรอบนึงค่ะ นำมาผสมกัน เมื่อกี้นะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าเราใช้กาบมะพร้าวสับรองก้นกระถางนะคะ และใส่ดินลงไปค่ะ ดินใส่จนเกือบเต็มนะคะ จากนั้นนำต้นลูกเนี่ยมาวาง กระจัดรากเขาให้แผ่กระจายนะคะ แล้วก็นำดินมากบค่ะ ใช้มือจับประคองต้นลูกนะคะ ให้ตั้งตรงค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาปลูกต้นแม่กันค่ะ เราก็จะใช้ดินเดิมของเขาด้วยนะคะ เพราะว่าดินเดิมเนี่ยทำให้เขางามมากค่ะ และใส่ดินใหม่ลงไปนะคะ เพื่อเพิ่มสารอาหารค่ะ ก็ทำเหมือนกับต้นลูกเลยค่ะ แผ่กระจายรากแล้วก็นำดินมากบนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการแยกต้นลูกค่ะ เราก็ได้ต้นลูกของบอนสีทศกัณฐ์มาทั้งหมดสี่ต้นนะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่เพจฟาร์มคุณแม่เปล่งใน Facebook เลยค่ะ แล้วจะมีแบ่งปันนะคะ บางต้นเนี่ยก็มีคนจองไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ เพื่อนๆสามารถนำวิธีการแยกต้นลูกนี้ไปใช้กับบอนสีของเพื่อนๆได้ค่ะ แล้วฟาร์มคุณแม่เปล่งก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ